รุ่งอรุณแสงทองของอำไพ การพัฒนาจิตใจก็สำคัญ ถ้าเรา เตรียมรับการรับรุ่งอรุณของวันใหม่แต่ละวันแต่ละเช้าแต่ละเช้า ทุกเช้าอย่างนี้โยม แท้จริงแล้วมันก็ใช่ไม่ใช่ของวันใหม่นะมันเป็นของวันเมื่อวาน เป็นของเมื่อวานนี่ แต่จริงวันมันก็ไม่เปลี่ยนไปนะ มันก็เหมือนของเมื่อวานนี้ทั้งหมด ลมหายใจของเรา มันก็เป็นหัวใจลมหายใจเดิมของเมื่อวานนี้ ดวงตาก็เป็นดวงตาของเมื่อวานนี้ ความคิดจิตใจมันก็เป็นความคิดจิตใจของเมื่อวานนี้ ความร้อนความเย็นมันก็เป็นของเมื่อวานนี้ก็มีเหมือนเดิม ตกลงว่า สรรพสิ่งทั้งหลาย ที่เรามีที่เราใช้ มันเกิดมาจากเมื่อวานหรือเปล่าโยม เกิดมาจากเมื่อวานแล้วก็ทำให้เรา ส่งผลสนับสนุนเป็นทุนเป็นรอน ให้พบกันในวันนี้ยังพอมีชีวิตอยู่ได้ ยังพอใช้ใช้สังขารอยู่เอง พอที่จะดำเนินชีวิตต่อไป แต่ที่สำคัญของที่ มรดกตกทอดมาจากเมื่อวาน มันจะไม่เหมือนเดิมเหมือนเมื่อวานก็ตรงที่ อากาศหรือเปล่าโยมเวลาหรือเปล่าที่นัดหมาย บุคคลรอบข้างหรือเปล่า มันมีสิ่งที่จะนำพาให้เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปปรุงกับไม่ให้มันเหมือนเดิมมันแตกต่างจากเมื่อวานนั้น ด้วยเหตุด้วยปัจจัยต่างๆเหล่านี้ล่ะ แต่แท้จริงแล้วความโลภความโกรธความหลงมันก็เป็น อย่างเดิมอยู่มันยังให้ผลเหมือนเดิมนะ เวลาโกรธนี่ก็ฟัดกับเฟสเวลาโกรธจะโมโหโกรธาเวลาโกรธนะหน้านิ้วคิ้วขมวดเวลาโกรธนะจะเป็นยักษ์เป็นมาร จะทำเวลาไหนตอนไหนมันก็ยังมีผลให้ผลเหมือนเดิมว่าเป็นคนที่น่าเกลียดน่ากลัว ตรงกันข้ามกับความเมตตาเวลาเราประพฤติและเวลาเรากระทำทีไร มันให้ผลแช่มชื่นเบิกบานคนรอบข้างก็ร่มเย็น ใครเห็นก็รักใครเห็นก็ก็ชม ใครเห็นก็นิยมชม ทักว่าดีว่างามสงบเงียบเรียบร้อยไม่รู้จักโมโหโกรธา แม้วู่วามโกรธง่าย มันก็ยังให้ผลเหมือนเดิม แต่ความสำคัญคือ การประพฤติและปฏิบัติจิตใจของเราในดวงเดิมมันก็ยังดวงเดิมอยู่ แต่ที่เรามาร่วมกันเพื่อที่จะไม่ให้มันเหมือนเดิมให้มันแปรเปลี่ยนไปนี่เพื่อความเข้าใจ เพื่อความเข้าใจและความเป็นไปถูกต้องตามคำสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่มีเครื่องมือใดในโลกที่จะดับทุกโศกของมวลมนุษยชาติได้อย่างแท้จริงและสิ้นเชิงได้ และสงบระงับที่สุด สันติสุขที่สุด อยู่ตรงนี้โยม อยู่ตรงที่เวลาเราหายใจเข้าแล้ว เรารู้ไหมว่าการหายใจเข้าหนึ่งครั้ง มันต้องใช้อะไรบ้าง มันต้องใช้ความ อดทนเพียรเพียรพยายามมานะและสูญเสียไป เราได้ลมหนึ่งลมหายใจ ได้หนึ่งลมหายใจนี้ถ้าหากว่าเราเป็นคน ที่เมตตา มีเงินตราหามาด้วยความยากลำบากบำเพ็ญบารมีสั่งสมความดีมาแล้ว ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบัน จะเป็นเฒ่าแก่ใจดีเศรษฐีใจบุญ จากกรุงเทพมหานครก็ดีอย่างนี้ ทำดีแต่ไม่ประสงค์ออกนาม หนึ่งลมหายใจ แต่ก็ยังฝักใฝ่ในการประพฤติและปฏิบัติเราก็ถอดหัวใจมาคุยกันว่า โลกมนุษย์ที่เราเจอกันเป็นเรียกเพียงแค่ฉากหนึ่งแค่เสี้ยวหนึ่งแค่วันหนึ่งแค่ช่วงหนึ่งเท่านั้นที่จะเจอเจอกันแล้วเราก็จากกัน ก่อนจากจะฝากอะไรให้กับโลกนี้ให้รู้ดีว่าเรา ยังไม่จากจร แต่เราจากลาแล้ว ทำไมโยม พระมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุ ท่านสร้างโบสถ์กลางแม่น้ำอย่างนี้ ตัวท่านตายอนุสาวรีย์ท่านไว้ กราบไหว้บูชา ตายแต่เนื้อหนังชื่อ ยังยืนไม่เสื่อมสลายหายไปไหน ยังระลึกนึกถึงอยู่ ชั่วฟ้าดินสลายเห็นไหม หรือว่าลมหายใจที่เราได้มาหนึ่งนี้จะสร้างความเกลียดชัง โหดร้าย มันมีเครื่องปรุงเยอะอยู่ที่เราต่างหากอยู่ การเจอแต่ละครั้งฝากดีนะ การเจอแต่ละทีฝากความเป็นกุศล มันปฏิบัติขัดเกลาจิตจนให้ทัน ต่ออารมณ์ปัจจุบัน มันมีเครื่องปรุงเยอะในการเวลาข้าวปลาอาหารภรรยาสามี ระยะเวลาการเดินทางสุขภาพเขาของเงินทองสติปัญญา การทุ่มเท ฉะนั้นหนึ่งลมหายใจของเราแต่ละครั้งแต่ละวันแต่ละวัน ให้เราจารึกบันทึกกัน อย่างน้อยๆ อนุโมทนาให้เราทั้งหลายสร้างสุขในปัจจุบันทันตานะ สร้างสุขทันตาสร้าง ห้องสุขาที่เป็นชื่อของสวรรค์เพียงแค่เขาแค่ไป ทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถู ก็น่าดูมีชื่อเสียงก้องไกล จิตผ่องใสใจก็ดี มันก็เพิ่มสง่าราศีและ มันก็เพิ่มเสริมเพิ่มเติมดวงให้อยู่เย็นเป็นสุขได้อย่าง อ้าวก็ห้องสุขนะ เรามาสร้างห้องสวรรค์ในปัจจุบันทันตากัน <coughs> ขออภัยโยม เมื่อเรามาสร้างในห้องสุขในปัจจุบันทันตาก็พอเห็นนะ คุณพ่อบันเทิงคุณแม่อารีกิติวงศ์กำจรพร้อมครอบครัวอนุโมทนาสาธุ หนึ่งพัน บาท บูชาธรรมะทางอากาศ หนึ่งพัน บาท ร่วมสร้างสุข ห้องสวรรค์ หนึ่ง พัน บาทรวมเป็น สองพัน บาทอนุโมทนาสาธุได้รับแล้วนะ สาธุโยม และคุณโยม กมลโยม ลาวัน เสรีวันรบได้โทรนาโทรศัพท์ปรณามาเมื่อวานโยมไปเติมปัญญามาสองวันนะ วันเมื่อวานหนึ่งวันแล้วก็วันนี้อีกหนึ่งวัน ก็รับโทรศัพท์บางที เขาสะดวกบ้างไม่สะดวกบ้างแต่บางช่วงสะดวกอยู่อนุโมทนาสาธุสร้างห้องสุขา ให้มีความสุขอุราในปัจจุบันชาติ หนึ่งห้องห้าพันบาทจองไว้แล้วโยมนะ สาธุคุณโยมกมล โยมราวันเสรีวันรบนะสาธุ โยมชาญเชิญโยมสิริกิจจาผานชกุล โยมพรชัยคุณโยมรัตนาสามท่านสามพี่น้อง ห้องละห้าพันบาทสามท่านก็หนึ่ง หมื่นห้าพันบาทนะ สาธุโยม คุณโยมจงรักเปี่ยมบริบูรณ์หนึ่งห้องสาธุนะ ให้เย็นเป็นสุขคุณโยมไอศูนย์ร่วมบุญด้วยหนึ่งพันบาทสาธุ คุณโยมสมคิดแทบเปิงอุทิศให้แม่แม่ธรรมคี ร่วมบุญครั้งนี้ด้วยสองร้อยบาทนะสาธุ คุณโยมสุมารี อ้นรัตน์ หนึ่งห้อง ห้าพันบาทสาธุโยม ศูนย์แปดเก้า เจ็ดสี่ห้าห้าสองสี่เก้า ศูนย์แปดเก้า เจ็ดสี่ห้าห้าสองสี่เก้า เป็นเจ้าภาพร่วมสร้างห้องสุขาบูรณะ เอาน้อยไปหามากเนาะ ถ้าห้องละสามแสนโยมคงทำไม่ได้ห้องละหนึ่งแสนบาทก็แพงไป ห้องละห้าหมื่นก็แพงไป จะแพงหรือถูกราคาที่ไหนก็ให้คิดอย่างนี้นะเรามีร้อยก็ไปรวมกับพันเรามีพันก็ไปรวมกับหมื่น เรามีหมื่นก็ไปรวมกับแสน จะได้ไม่ขาดแคลนบุญของเรานะตามกำลังโยมทั้งหมดยี่สิบห้องตอนนี้เหลืออยู่สิบ เหลืออยู่ <coughs> เหลืออยู่สิบห้าห้องอยู่ เหลืออยู่สิบห้าห้องนะ เมื่อวานยังเหลือได้สามห้อง เหลือสามห้องสี่ห้อง สามสี่ห้าหกอ๋อเหลืออยู่สิบสี่ห้องโยมนะ อนุโมทนา แสดงตนประสงค์ที่จะร่วมเป็น เจ้าภาพร่วมสร้างห้องน้ำห้องสุขายี่สิบห้อง พระอาตมาภาพก็ทำเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยที่ ความจำเป็นโยมบางครั้งบางทีอาตมาภาพก็ไม่รู้ดีว่า มันเพียงพอหรือไม่เพียงพอก็ต้องมีเหตุมีปัจจัย โยมกรุงเทพท่าน ผู้ฟังทั้งหลายบางทีคนก็มีหลายชนหลายระดับเนาะบางทีก็ ทางวัดเนี่ยชินแล้วล่ะแต่ว่า ทางอื่นทางไกลมายังไม่ชินบางที ไม่เพียงพอก็เลยต้องการสิ่งดีๆเลยนะโยม ทำแล้วต้องทำสิ่งที่ดีๆเราจะได้สิ่งที่ดีๆนะ เฉพาะหัวชักโครกอย่างเดียวโยม เฉพาะหัวชักโครกอย่างเดียว มันหล่อชิ้นเดียวนะ หล่อชิ้นเดียวถ้าหากว่าราคาเดิมก็ประมาณหมื่นบาทหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยตอนนี้มันลดเหลืออยู่ หกพันกว่าบาทโยม หล่อชนิดอย่างดีนะ หัวเดียวอย่างเดียวเนี่ย โยมก็คิดดูว่ามันจะเหลืออะไร ไม่ได้คิดอย่างนั้นนะโยมเพียงแต่ให้รู้ว่า วัสดุครุภัณฑ์ที่จะมาปรับปรุงให้มันเหมาะสม เราก็ต้องการทำให้ดีเลิศทีเดียวล่ะ สิ่งที่เกี่ยวข้องอยู่แต่ละส่วนแต่ละอย่างยังเยอะอยู่ น้ำอย่างเงี้ยตัวปั๊มน้ำที่จะทำให้น้ำแรง ต้องการคนดูแลให้สะอาดเกลี้ยงเกลาเข้าได้อยู่นะ กลิ่นอย่างเงี้ย อันนี้ก็ถือว่า ยังจำเป็นอยู่นะก็ร่วมด้วยช่วยกันไม่รู้ว่าหันหน้าพึ่งใคร ก็อาศัยท่านผู้ฟังและญาติธรรม ที่พอมีกำลังเหลืออยู่สิบสี่ห้องอยู่ ถ้าได้ก็คงจะเป็นความสุขในปัจจุบันในชาติ รวมสร้างกันตรงนี้ล่ะ บุญทันตาโยม เราก็มาจารึกบันทึกศรัทธาของเราไว้ตามกำลังนะ แต่ถ้าหากว่า เพื่อการประพฤติและปฏิบัติสองวันสองเดือนสองปีก็ควรจะแก้ไขนิดเพราะธันวานั้นมีสามสิบเอ็ดโยม ถ้าเป็นไปได้เราก็มาเจอกันวันที่สามสิบเย็นอย่างนี้นะ สามสิบเย็นหรือว่า สามสิบเอ็ด และวันที่หนึ่ง สองวันสองเดือนสองปี มาถือในสายชีพเพื่อที่จะเจริญมนต์กันเพื่อที่จะ สวดมนต์ข้ามปีทำคุณงามความดีข้ามพศ ปฏิบัติทันทีไม่ต้องรั้งรอใคร โยมก็เตรียมไว้เนาะ ชักชวนญาติสนิทมิตรสหายมีคนใกล้คนไกลมาร่วมกัน เพื่อที่จะเป็นการหล่อหลอมเริ่มต้นจากตรงนี้ล่ะ เริ่มต้นจากการคิดดีพูดดีฟังดีปฏิบัติดีแล้วก็มารวมกันทำดี เหนียวแน่นมั่นคงไม่พาโยมหลงโยม ไม่พาโยมหลงทางหลงไหล แต่เราจะไปถึงฝั่งห้วงแห่งแม่น้ำอโนมานทีละ ข้ามฝั่งในปัจจุบันชาตินี้ เพราะเราเจอกันแต่ละทีก็ต้องนำดีฝากไป ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สาม แปดโยมออนแอร์สดตรงนี้ขอสักหนึ่งสายได้สักหนึ่งท่านนะ ห้องน้ำห้องสุขา รวมยี่สิบห้องตอนนี้เหลืออยู่สิบสี่ห้องอยู่ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สาม แปดเบอร์ใดเบอร์หนึ่งได้สักท่านละสองท่านเช้านี้นะ จะรึกบันทึกร่วมบุญ บูรณปฏิสังขรณ์เสริมเพิ่มเติมสิ่งที่มีอยู่ให้มันพอดูพอได้ ห้องละ ห้าพัน บาทธนาคาร ที่ท่านสามารถรวบรวมและจดจารึกบันทึกเพื่อเป็นกำลังบุญไปด้วยกัน ก็ธนาคาร บัญชีธนาคารที่เราสามารถเป็นสื่อกลางกันได้ก็คือบัญชีธนาคารกรุงเทพ สาขาบิ๊กซีสุวินทวงศ์ธนาคารกรุงเทพสาขาบิ๊กซี สุวินทวงศ์อยู่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ธนาคารกรุงเทพนะ จำง่ายดีนะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์โยม ก็อย่าลืมเมื่อโอนปัจจัยแล้วถ้าเป็นไปได้ก็ ให้เป็นภาระโยมนิดนึงนะโทรมาแจ้งเพื่อที่จะ เรียนแล้วก็จะได้ลงรายการถูกหลายบัญชีหลายรายการบุญ ก็จะได้ถูกต้องเหมาะสมนะบางคนก็ถนัดเก่งอยู่ พอโอนปัจจัยแล้วก็ส่งเฟซมาบ้างก็มี ส่งข้อความหลักฐานการโอนมาทางไลน์มันก็มี ต้องส่งเบอร์นี่แหละโยม ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สาม แปด ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ ห้า ห้า สอง สี่ เก้า ถ้าเครื่องมือรุ่นใหม่โทรศัพท์รุ่นใหม่หน่อยมันก็ จะขึ้นมาทันทีเฟซไลน์ก็เป็นของ phrakhrusunthorn นะ เบอร์นี้คุยแล้วได้บุญเบอร์นี้ สร้างบารมีกัน ดังนั้นท่านใดที่พอมีกำลัง ก็เรียนเชิญนะ ธนาคารไทยพาณิชย์นะโยมนะ ไทยพาณิชย์สาขาบิ๊กซีสุวินทวงศ์เหมือนกันกรุงเทพพระมหานครนะ เพื่อที่จะให้เราได้มีโอกาส แบ่งสรรปันศรัทธา ได้มาเพื่อแบ่งปัน สร้างสรรค์สิ่งที่มีอยู่ ให้สมบูรณ์ สม เหมาะสมในการใช้ ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาบิ๊กซีสุวินทวงศ์บางคนถนัดอย่างนี้นะ เลขที่บัญชี สี่ศูนย์หก หนึ่งสี่สี่ สองแปดสี่หนึ่ง สี่ศูนย์หก หนึ่งสี่สี่ สองแปด สี่หนึ่งอยู่ ธนาคารไทยพาณิชย์นะสาขาบิ๊กซีสุวินทวงศ์อยู่ มองดูแล้วเวลาใกล้จะหมดหมดเวลาญาติโยมปรึกษาหารือกันนะ เพื่อความพร้อมเพรียงพร้อมจิตพร้อมใจในการที่เราจะสร้างบุญใหญ่ไปด้วยกัน จะได้บันทึกบุญด้วยกันนะ สร้างสุขในปัจจุบันทันตามีโอกาสได้ทำโยมเหลืออยู่สิบสี่ห้อง ใครจับจองช้าหมดนะโยมนะ ขอความรู้ยิ่งเห็นจริงในธรรมคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมาเกิดมีกับศรัทธาสาธุชนญาติธรรมผู้ฟังทั้งหลายทุกคนทุกท่านทุกครอบครัวขออำนวยพร